ครับสวัสดีครับวันนี้วันที่ 7 เดือน 3มาดูครับวันนี้น้องมีเงินโอ้ กินมะละกออีกแล้วครับวันนี้ ขอให้มีคนกินเถอะครับกินทุกอย่าง พี่ซิโก้เขาก็กินด้วยนะครับ ดูครับ กินมะละกอครับ อร่อยน่าดูเลย เหมือนกันเลยพี่น้องคู่นี้ นะครับกินมะละกอสุดอร่อยอ้าวพี่โก้ พี่ซิโก้โหกินชิ้นใหญ่ซะด้วย อร่อยอร่อยอร่อยน้องมองหน้าแก ให้พี่กิน ไม่ให้หนูกินมั่งเลย ตอนนี้หมดไปครึ่งซีกแล้ว ลูกหนึ่งเป็นโล ที่หมดไปครึ่งซีกคนกินครับไม่ใช่หมา ก็มืดแล้วดึกแล้วด้วยครับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับผม